อยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็นกดสั่งซื้อได้เลยครับเราได้ชิ้นงานมาใหม่ๆนะครับเราก็จะต้องทำความสะอาดเขาด้วยโดยขัดกระดาษทรายนะครับกระดาษทรายน้ำผสมน้ำผงซักฟอกนิดหน่อยให้พอลื่นๆนะครับ พอทำความสะอาดเขาแล้วนะครับก็ตากแห้งแล้วก็ไปพ่นสีครับ ขัดให้ทั่วนะครับขัดให้ทั่วนะครับแล้วก็ เหมือนกับทำความสะอาดเขานะครับนะชิ้นงานใหม่ๆเหมือนทำความสะอาดเขานะครับแล้วก็ เอาไปตากแห้งแล้วก็ไปพ่นสีนะครับ พ่นสีก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์เขานะครับบางคนจะ2เที่ยวบางคนจะ3เที่ยวนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าเป็นชิ้นงานใหม่หรือชิ้นงานเก่าถ้าชิ้นงานเก่าก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆพ่นไปเรื่อยๆ ทีละชั้นทีละชั้นบางๆไปเรื่อยๆนะครับเพราะถ้าเราพ่น ใจร้อนพ่นเร็วไปสีมันก็จะกัดกันนะครับมันก็จะพองอะไรนะครับนั้นต้องใจเย็นๆแล้วถ้าชิ้นงานใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะพ่นน้อยเที่ยวหน่อยนะครับ2เที่ยว3เที่ยวอาจจะเต็มแล้วนะครับ ครับสำคัญที่ว่าคือ พ่นเสร็จแล้วนะครับจะต้องตากให้แห้งสนิทจริงๆเพราะหลายคนนะครับ ยังไม่แห้งดีหรือเข้าใจว่าไอ้มันแห้งแล้วแต่จริงๆมันยังไม่แห้งต้องรอมันแห้งสนิทจริงๆนะครับแล้วก็ไปชุบนะครับ แล้วเราได้ฟิล์มมานะครับเราตัดฟิล์มไว้แล้วนะเราต้องเช็คหน้าฟิล์มเอาด้านที่เหนียวติดมือแช่น้ำนะครับ ม้วนกลิ้งลงไปนะครับแล้วก็ใช้กระดาษกาวนะครับทำเป็นที่กั้น นะครับ บางลายจะต้องบีบลายเอาไว้บางลายอาจจะต้องขยายลายนิดนึงต้องแล้วแต่นะครับก็ ต้องฝึกครับของนี้แล้วก็ต้องจำว่าฟิล์มอันไหนเป็นแบบไหนแบบไหนนะครับ บางลายจะต้องติดกระดาษกาวที่ฟิล์มเลยนะบางลายไม่ต้องนะครับ อันนี้เป็นชิ้นงานสีดำนะครับชิ้นงานสีดำเราจะชุบลายนี้ น้ำพ่นน้ำยาให้ทั่วนะครับบางคนจะ3เที่ยว4เที่ยว นะครับแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์เขานะครับ สำคัญคือต้องให้ทั่วนะครับสำคัญคือให้ทั่วเราเอียงชิ้นงานเล็กน้อยนะครับเอียงชิ้นงานเล็กน้อยแล้วชุบลงไป พอชุบแล้วก็อย่าเพิ่งรีบเอาขึ้นอยากดูใต้น้ำก่อน อยากดูใต้น้ำนะครับ แล้วแช่ไว้สักพักให้รอให้ลายเขาติดชิ้นงานดีก่อนแล้วก็ ล้างทำสะอาดแล้วก็ไปตากแห้งแล้วค่อยไปเคลือบเงาครับอยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็นกดสั่งซื้อได้เลยร้าน mamodsign ใกล้เซ็นทรัลชลบุรี 0623549924